ก็สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมอยู่กันในเกม Line Rangers ครับผม ก็วันนี้ครับผมก็ได้แบบว่าไปปั๊มเพชรมาหนึ่งพันรูบี้อะครับผมไปปั๊มมา ผมเป็นขยะของเกมอะครับทุกคนเออผมไปปั๊มมาครับใครใครอยากปั๊มเพชรนะติดติดต่อข้างล่างได้นะติดต่อข้างล่างได้หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทได้ ได้เก้าร้อยแปดสิบแปดเพชรนะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท เนี่ยอันนี้มันพันหกใช่ไหมผมลดให้ท่านห้าสิบบาทเลยหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทได้เก้าร้อยแปดสิบแปดเพชรเลยนะครับผมเออ ใครสนใจปั๊มเพชรนะ ก็พูดเล่นเฉยๆนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้รับไม่ได้รับซื้อเพชรหรอกอะ ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าเพชรอ่าหนึ่งพันสิบเอ็ดเพชรเนี่ยมันไม่ใช่เพชรจำนวนที่แท้จริงของผมนะมันเป็นเพชรที่ผมตัดได้ตัดต่อเอาไว้ด้วยการคำนวณอย่างละเอียดของผมนะครับด้วยความ genius นั่นเองอะครับผมเออ ก็ เพชรที่แท้จริงของผมนะอาจจะมีหลักแสนก็ได้ใครจะไปรู้หรือผมอาจจะเป็นแบบว่า จี เอ็ม ก็ได้นะเออ ก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดไอ้กบหากบม่วงนะครับผมเพื่อจะไปปั้นแสงมืดแม็กตัวหนึ่งนะ เออคราวที่แล้วเราก็เปิดได้มาทั้งหมดเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคราวที่แล้วเราเปิดได้เจ็ดแปดตัวใช่ไหมเพราะว่ามีอยู่แล้วห้าตัวคราวนี้มันเหลืออีกเจ็ดตัวนะครับผมก็จะมาหาให้มันได้ใกล้เคียงยี่สิบตัวที่สุดเลยนะเออแล้ว point เราก็จะเต็มแล้วโอเคครั้งที่หนึ่งมาครับผมต้องแบบเทปลีโอนาร์ดจุตินะตอนนี้กี่โมงวะ กี่โมงวะตอนนี้หกโมงหกโมงยังไม่เจ็ดโมงหกโมงห้าสิบกว่ามับก็ให้เป็นไงล่ะ โอเค สวยงามมาตัวหนึ่งใช้ได้ใช้ได้ มาสองตัวรวดดีลูกพ่อ มอบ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  ฮ่าฮ่า โอเค โอเค มาสองตัวหน่อยลูกพ่อสองตัวสองตัวสองตัว สองตัว hyper นะสองตัว hyper นะไม่ใช่มึง โอ้โหมันมาทีละตัวนะแต่ก็ใช้ได้อะนะใช้ได้อยู่หรือว่าใช้ได้อยู่ เออเปิด point อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว คำนวณ point ด้วยความ genius ของผมมันผมต้องเปิดห้าครั้งซึ่ง ruby ไม่พอโอเคเปิดครั้งเดียวก็ได้วะ ม็อบ อันต้ามาสวยงาม โอเค เกินทุน เกินตุน เกินทุนแหละ ก็ผมก็จะเอาพวกกบเจ็ดดาวอัลตร้านะมายัดใส่พวกนี้มันเป็น พี ร้อยนะครับผม ผมจะทำเป็นทีมเจ็ดดาว พี ร้อยนะครับผม เออ ก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ชนิดพิเศษครับผม ชนิดพิเศษแปดดาวเท่านั้น อ่า เราก็ได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไล่ดูให้หมด เออ มีอยู่แล้วกี่ตัววะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ล็อกไว้สามตัวมั้ง อ่า ก็ได้กบแดงมาหนึ่ง สอง สาม ได้กบแดงมาสามตัวนะ แล้วก็ได้กบม่วงมา อ่า หนึ่ง สอง สาม สามตัว แล้วก็กบอันต้ามาสองตัวนะ ก็เป็นการเปิดทิ้งทวนนะครับผม ทิ้ง ทิ้งทวน เออ ลีโอนาร์ดอันนี้นะครับผม เพราะว่าเราอาจจะต้องรอกลางเดือนเพื่อจะมาเอาลีโอนาร์ดอันนี้นะครับผม ก็เลยขี้เกียจรอนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม